เพราะส่วนหนึ่งของความสำเร็จคือการมีทีมเวิร์กที่ดี มาร่วมแชร์ประสบการณ์ ส่งต่อความรู้ ผ่านความรักและกำลังใจ ให้ทุกทีมสำเร็จได้ไปด้วยกัน กับชานชาลาอุ่นใจค่ะ วันนี้ชานชาลาอุ่นใจของเรานะคะ มาในตอน boss ในดวงใจค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ หัวหน้าทีมไม่ว่าจะเป็น manager TSM ของร้าน เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานที่ฝ่าฟันวิกฤตโควิด มาเล่าสู่กันฟัง
ครับผม ชื่อไพรัตน์คติยนนท์นะครับชื่อเล่นน้ำพุนะครับตอนนี้ประจำอยู่ที่AS เทเลวิทสาขาโลตัสขอนแก่น ครับ
ทำงานบริการมากี่ปีแล้วครับ
5 ปีครึ่งครับ
5ปีครึ่ง
เฉพาะที่นี่นะครับ
อ๋อ แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือทำงานสายบริการมาก่อนหน้านี้ก่อน5ปีครึ่งนี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่เรียนจบมาก็ทำงานด้านนี้มาตลอดเลยครับ
อ๋อ และได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมที่ดูแลร้านเนี่ยได้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ที่เข้ามาที่นี่ก็เข้ามาในฐานะเป็นผู้จัดการฝึกหัดตั้งแต่ต้นเลยฮะก็ฝึก
อื
เป็นผู้จัดการแล้วก็พอผ่านทดลองก็รับหน้าที่ตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ต้นเลย
ม อ่า
ครับ
มีปัญหาในการทำงานบ้างไหมคะช่วงนี้ระหว่างที่มันเป็นช่วงเขาเรียกอะไรสถานการณ์โควิดเนาะไม่ค่อยปกติ
ครับ
ในร้านเราอะค่ะเจอปัญหาอะไรไหมคะช่วงนี้ยอดขายหรือว่าเรื่องของกระบวนการทำงาน
ปัญหาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการต้องช่วงแรกๆนะฮะที่เปิดหลังโควิดมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการคัดกรองลูกค้า
อืม
นะครับรวมทั้งตัวพนักงานเอง
จ้ะ
ก็จะเป็นการเพิ่มความยุ่งยากนะครับในการทำงานแต่ว่าพอเราปรับตัวได้เนี่ย
อา อา
ก็มันก็จะกลายเป็นเหมือน รูทีนที่เราต้องทำทุกวัน แบบนี้ฮะก็
อืมก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับก็กลายเป็น new normal ไปสิ่งที่เราต้องทำลูกค้าก็ปรับตัวพนักงานก็ปรับตัวเนี่ยฮะ
อาก็สบายใจทั้งลูกค้าแล้วก็เราเนาะถ้าเกิดว่าทำตามกฎระเบียบที่มีการออกมาไว้เนาะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยในสุขอนามัยของทั้งลูกค้าเองแล้วก็พนักงานของเราครับ
อา ค่ะทีเนี้ยน้องน้ำพุที่ร้านน่ะค่ะช่วงนี้เรามีการปรับกลยุทธ์ในการที่จะเพิ่มยอดหรือว่าเรื่องของงานบริการไหมตั้งแต่มีโควิดมา
มีการปรับตัวก็เอาสื่อ ใหม่ๆนะครับเข้ามาปรับในการทำงานมากขึ้น
อา
เดิมเนี่ยร้านเราก็จะขายแบบออฟไลน์ก็คือลูกค้าก็ต้อง walk in นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีปรับตัวคืออาจจะมี
อา จ้ะ
Facebook Live
อื
เข้ามาเป็นระยะ
ม จ้ะ
นะครับ ซึ่ง Facebook Live เนี่ยเราก็จะมีทั้งถ้าลูกค้าสะดวกให้ส่งออนไลน์ก็มีบริการส่งออนไลน์
อืม อา
แต่ที่เราอยากได้จริงๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็น เพื่อสร้างบรรยากาศว่ามีกิจกรรมมีโปรโมชั่นดีๆเพื่อดึงลูกค้ากลุ่มที่อาจจะ ยังไม่อยาก เข้าที่สาธารณะอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าตัวร้านตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า
อืม อา
ครับแต่พอเรามีการ Facebook Live ก็จะเป็นการเชิญชวนลูกค้าที่ อาจจะยังไม่สบายใจที่จะเข้าร้านแต่ว่าก็ให้เขาเห็นบรรยากาศว่า มีมาตรการในการ ดูแลเรื่องสุขอนามัยแบบนี้ฮะ
อา
ก็จะเป็นการดึงลูกค้ากลับมาซึ่งก็ได้ผลระดับหนึ่งก็มีลูกค้ากลุ่มที่เคยดู Facebook Live ก็แจ้งเราว่ามาจาก Facebook Live ก็มี
อาเหมือนมีฐานแฟนคลับ
ครับผม
เพิ่มขึ้น
ประมาณนั้นครับ
อาแล้วเรื่องคอนเทนต์ล่ะคะใครเป็นคนหามาลงให้อะคะคอนเทนต์ที่เราลงเพจ
ก็จะเป็นคอนเทนต์หลักๆก็จะเป็นโปรโมชั่นซึ่งเรา launch กันอยู่ในร้านเนี่ยฮะเป็นโปรโมชั่น
อื ม
main เลยครับขายตามนี้ไม่มีอาจจะมี พิเศษขึ้นมาหน่อยอาจจะมีของพรีเมียมสำหรับลูกค้าที่มาจาก Facebook Live แบบนี้ฮะ
ค่ะอ๋อถ้าเกิดว่าบอกว่ารับทราบข่าวสารนี้มาจากช่องทางออนไลน์ก็อาจจะมีพิเศษให้ลูกค้านิดหนึ่ง
ครับ ประมาณนั้นครับผม
แล้วเรามีกำหนดไหมว่าเรามีการไลฟ์สดช่วงไหนอะไรยังไงมีกำหนดไหมในเพจของเรา
จะกำหนด เป็นช่วงวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เพราะว่าตัวห้างเนี่ยจะปริมาณลูกค้าก็จะมากกว่าวันธรรมดาฉะนั้นเราก็จะเลือกช่วงเวลาที่ อาจจะไม่พลุกพล่านมากเพราะว่าต้องแบ่ง
อืม
น้องๆทีมงานออกมา
มาทำ
ดูแล
ส่วนนี้
การ Facebook Live ด้วยแบบนี้ครับ
จ้ะ อืม แล้วช่วงนี้อะค่ะการทำงานเนี่ยมีแบบปรับเปลี่ยนเนาะอาจจะต้องแบ่งน้องๆบางทีมไปทำไลฟ์ไปทำออนไลน์เนี่ยน้องๆมีบ่นอะไรไหมแบบว่าทำไมหนูต้องไปทำอะไรแบบนี้ด้วยมีไหม
คือตัวน้องๆเองเนี่ยแรกๆก็จะต้องปรับตัวคือเราก็ต้องชี้ให้เขาเห็นว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนถ้าเราทำงานแบบเดิมๆเนี่ย
อืม จ้ะ
มันไม่ได้แล้วนะครับเพราะผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว
อา จ้ะ
ดังนั้นเราก็ต้องปรับตัวนะครับก็
อืม
สำหรับคนที่อาจจะ ไม่สะดวกออกหน้ากล้องเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้น้องๆโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลของตัวเองเลย นะครับก็จะ
อืม
อย่างเอาเรื่องง่ายๆอย่างขายแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตซึ่งสามารถทำเองได้เลยคุณไม่ต้อง
จ้ะ อืม
ออกหน้ากล้อง
อา
ถ้าคุณไม่สะดวกอะไรแบบนี้
จ้ะ
ครับก็คือก็จะแนะนำวิธีการปรับตัวกันประมาณแบบนี้ครับ
อืมซึ่งน้องๆบางคนก็อาจจะยังเขินๆอยู่เนาะที่แบบไปพูดหน้ากล้องอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าเกิดแบบบางคนที่แบบเขามีความมั่นใจในระดับหนึ่งก็อันนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็จะมีทั้งสองกลุ่มอยู่ก็ต้องเราก็ต้อง
อืม
รู้ด้วยว่าน้องเราแต่ละคนเนี่ยบุคลิกเป็นยังไงนะครับเขาทำอะไรได้ดีอย่างเงี้ยฮะ
อืมกำลังจะถามเลยว่าในการที่เรามาเป็นแบบเหมือนหัวหน้ากลุ่มหรือว่าเป็น lead ของร้านเนี่ยเนาะเราต้องมีทักษะอะไรบ้างในการเป็นผู้นำซึ่งเมื่อกี้น้องภูก็บอกว่ามีอันนึงและก็คือก็ต้องดูว่าคนไหน
ครับ
เก่งอะไรด้านไหนแล้วก็ใช้เขาแบบเหมือนกับว่าให้ทำงานที่ถนัดใช่ไหมคะ มีทักษะอื่นๆอีกไหมคะ
ครับผมก็ ทักษะอื่นที่ใช้ตลอดเลยเนี่ยคือผู้ก็จะเน้นฟังน้องๆนะฮะเป็นผู้ฟัง
อืม
ครับเพราะ คือสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเป็นคน ลีดเขานั่นแหละเป็นคนนำเขาว่าเราจะพาเขาไปทางไหน
อ่า
แต่ถ้าเราเปิดใจฟังเขาเนี่ยก่อนที่เราจะสั่งให้เขาไปทางซ้ายทางขวาเนี่ย
อืม
ถ้าเราฟังเขาด้วยเนี่ย มันจะเป็นการค่อยๆบ่มเพาะให้เขา นำเสนอไอเดียเป็นการปลดปล่อยความสามารถของแต่ละคนออกมา
อืม
นะครับถ้าเราฟังเยอะเราก็จะรู้ว่าน้องคนนี้เก่งอย่างนี้ มีทักษะแบบนี้พิเศษอะไรไหมอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันก็จะช่วยในการทำงานของตัวเราเองด้วยที่เป็นผู้นำเราก็จะรู้ว่า put the right man on the right job แบบไหน
อืม
ครับ
เหมือนถ้าเกิดบางทีถ้าเราคิด ไปเสียหมดน้องก็จะไม่กล้าที่จะเสนอความคิดเห็นเนาะ หรือบางทีเสนอมาแล้วแบบ
อ่าใช่ครับ
พี่ก็ปัดตกปัดตกไม่ฟังเลยอันนี้น้องก็จะแบบเริ่มไม่อยากเสนออะไรแล้วเนาะเหมือนงั้นก็ทำอย่างเดียวก็พอใช่ไหม
มันจะเหนื่อยเราด้วยครับตอนเนี้ย
อืม ใช่ ทีนี้ในการดูแลน้องๆในทีมเนี่ยน้องๆมีมาปรึกษาปัญหาอะไรบ่อยที่สุดคะในทีม มีไหม ที่มาชอบปรึกษา
เราจะเต็มที่ทุกเรื่อง
เราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เพื่อให้ทุกเจเนอเรชัน อุ่นใจ
ส่วนใหญ่ก็คือก็คุยกันได้ทุกเรื่องเนื่องจากว่าเราก็ทำงานร่วมกันมาระยะหนึ่งละ
ยิ่งกว่าเดิม
อา
ก็นานพอสมควรนะครับ ก็จะสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องละคือเรื่องส่วนตัวอันนี้เราก็จะแยกเลยแต่ว่าถ้าอยู่ที่ทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็
อืม
จะคุยเรื่องคือเรามีแกนวัด KPI ของเราหลายแกนภายในนะฮะ
จ้ะ
คราวนี้ก็จะ น้องคนนึงอย่างที่บอกว่าแต่ละคนก็จะเก่งไม่เหมือนกันบางคนอาจจะขายแกนวัด
อืม
อีกแกนหนึ่งทำได้ดีอีกแกนหนึ่งเขาก็ต้องปรับอย่างเงี้ยก็จะมีการ ปรึกษากันในมุมนี้ว่า ต้องเพิ่มอะไรตรงไหนเช่นคนหนึ่งอาจจะขายเครื่องเปล่าได้ดีคนหนึ่งขายเครื่องพร้อมโปรโมชั่น ได้ดีอะไรเงี้ยฮะก็จะปรึกษากัน
อืม
ในเชิงนี้ครับแต่ว่าก็จะบอกน้องๆว่า
อา
คือเหมือนแกนวัดเรามันเยอะแต่คราวนี้เราก็ไม่ได้ที่จะบีบคั้นให้ได้ 100% คือ ตัวผู้เองก็ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ตัวเราเองก็ไม่ 100%
อืม
อันนี้ก็เราก็จะพยายามไม่บีบคั้นน้องก็จะพยายาม ชี้ให้เขาเห็นจุดดีของเขา
อา
แล้วค่อยมานั่งคุยกันข้อด้อยของเขาแบบนี้ ก็เป็นการเอามาถัวเฉลี่ยกลบกันเพื่อให้เขามีกำลังใจในการทำงานด้วยแบบนี้
อืม อาเหมือนแต่ละคนก็มีความเก่งความที่อาจต้องปรับปรุงบางด้านที่ไม่เหมือนกันเนาะทีนี้ในทีมเครียดไหมช่วงที่ผ่านมา
ครับผม
ที่แบบว่า
ยังไงนะครับ
ในทีมเราเครียดไหมคะช่วงที่ผ่านมาที่แบบ อะไรนะหน้าร้านขายไม่ได้แต่ว่ายอดก็ยังต้องเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเครียดกันไหมในทีม
เฉพาะสาขาผู้เนี่ยอาจจะทำได้ดีในระดับที่เอาตัวรอดได้อยู่ก็เลยสถานการณ์อาจจะไม่หนัก
อืมโอเค
มากเท่าไหร่ นะครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเรายังไม่ถึงขนาดแบบยอดหายไปจนแบบว่าลำบากใช่ไหมคะก็คือยัง
ครับยังไม่ถึงขั้นนั้นครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็มีการมอนิเตอร์มีการแชร์ข้อมูลอัปเดตกันวันต่อวันอยู่แล้ว
อายังสามารถประคองได้อยู่เรื่อยๆอา
อย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนกับว่าก็เลยปรับตัวได้เร็วครับก็เลยยังไม่หนักเท่าไหร่ครับ
อา แล้วน้องๆในทีมอะค่ะเป็นน้องๆที่เขาเรียกว่าเรียนรู้การปรับตัวหรือว่าเรียนรู้เรื่องของการทำสื่อกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้ที่ไหนกันบ้างคะรวมทั้งตัวพลุด้วยอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว
เป็นการทำสื่อกันแบบง่ายๆเลยครับคือสมมติโปรโมชั่นที่น้องที่คิดว่าจะขายถ้าจะขายของออนไลน์เนี่ยถ้าจะเอาโปรโมชั่นเราขายออนไลน์
อา
เราก็ อาจจะพิมพ์เทคง่ายๆใส่เป็นทำออกมาเป็นรูปภาพง่ายๆอาจจะไม่ต้องกราฟิกอะไรยุ่งยากอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เอาแบบว่าสื่อสารแล้วลูกค้าเห็นลูกค้าผ่านตาลูกค้าในไทม์ไลน์ลูกค้าเนี่ยก็คือก็ attract สายตาเขาได้เลยเอาง่ายๆไม่ต้องกราฟิกสวยหรู
อา
น้องก็เลยปรับตัวได้ง่ายครับก็คือก็เราก็ไม่ต้องไปกดดันน้องว่าคุณต้องทำให้มันสวย เพจมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อาเอาให้ตรงใจแล้วก็ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าเข้าใจอ่านแล้วรับรู้ได้ทันทีว่าเราจะสื่อสารอะไร
ครับ ครับ ใช่เพราะว่ามันก็จะช่วยในการซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ต้องมาอธิบายอะไรยืดเยื้อละอันนี้เพราะว่าเราใช้ keyword ที่ลูกค้าเห็นแล้วเข้าใจเลย
อื
แบบนี้ฮะ
ม แล้วน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเขาใช้เขาเรียกว่าสื่อหรือเครื่องมงเครื่องมือในการทำพวกอุปกรณ์เหล่าเนี้ยค่ะถนัดเก่งแล้วใช่ไหม หมายถึงว่าใช้แอปเป็นไหม TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องได้ใช้บ้างไหมคะ
ตัว มันเป็นสื่อโซเชียลที่เขาใช้งานอยู่แล้วฮะมันก็เลยไม่ค่อยืมีปัญหาเท่าไหร่ขึ้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่า
อ ม
ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะอยากได้ยอดมากน้อยแค่ไหน
อา
เขาก็ต้องไป ผลักดันคอนเทนต์ให้ ต่อเนื่องที่เพจของเขาเองแบบนี้ฮะ
อ๋อมีเพจส่วนตัวด้วย
ส่วนการใช้งานนะเขาใช้กันอยู่แล้วทุก แทบจะทุกแอปโซเชียลเลยครับเท่าที่เช็คกัน
อื ม
ครับก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการใช้งานครับ
คือน้องก็ทำเป็นแล้วเออเพราะว่าวัยนี้เนาะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เราเรียนรู้สื่อกันทุกวันอยู่แล้วเนาะตื่นเช้ามาเนี่ยคือแบบได้จับใช้งานสื่อ social กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
เออก็เหมือนกับเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
เนาะ
ครับ
ทีนี้อะค่ะพี่แพรอยากจะถามว่าเรื่องของการที่เรามาเป็นผู้นำเนี่ยคิดว่าอะไรที่มีส่วนที่ทำให้เจ้าของร้านเนี่ยไว้ใจในตัวของน้ำพุที่ให้มาเป็น leader ของทีม คิดว่าข้อดีของเราเลยอะค่ะเป็นเรื่องของอะไรคะ ของตัวเรา
น่าจะเป็น อันนี้จริงๆคำถามนี้ก็ต้องถามทาง owner เนาะแต่ว่าถ้า
<laughs>
ให้มองตัวเองเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ ความยืดหยุ่นคือตัวผู้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานแบบยืดหยุ่นนะก็คือ
อืม อา
เราไม่ได้บีบคั้นตัวเองมากเราไม่ได้บีบคั้น
เราจะเต็มที่ทุกเรื่อง เพื่อให้ทุก generation
ทีมเรามาก
อืม
ฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยมันจะเกิดบรรยากาศ
อุ่นใจ ยิ่งกว่าเดิม
พอบรรยากาศที่ดีในการทำงานเนี่ยมันก็จะได้ผลงานมา
อืม
AIS
ดี
อา
ซึ่งพอผลงานมาดีเนี่ยซึ่งทางเจ้านายเราทาง owner เราเขาก็จะ เขาไม่ได้อยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงเขาก็จะรอดูแค่ผลของงานผลลัพธ์
อืม
ครับซึ่งผู้มองว่าสิ่งที่ผู้ทำได้สม่ำเสมอคือผลลัพธ์นี่แหละ
ค่ะ อืม
ซึ่งพอไล่ตาม step ย้อนกลับไปเนี่ยผลลัพธ์มันมาจากบรรยากาศมันมาจากการที่เรา ทำงานร่วมกับน้องๆในทีมอย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออคือ
น่าจะเป็นตรงนี้ครับ
น่าจะเป็นจุดเด่นของเราเนาะที่ทำให้น้องๆรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียด ที่ทำงานร่วมกับเราก็เลยพอเรารู้สึกว่าเออมีความสุขในการทำงานเดี๋ยวยอดเป้าต่างๆก็
ครับ เดี๋ยวอะไรมันจะตามมาเองครับ
เออก็ตามมาเองเออก็เป็นสิ่งที่พี่แพนก็ไม่ค่อยได้ยินนะว่าเออ ส่วนใหญ่เนาะถ้าเป็นผู้นำก็จะแบบเออตัดสินใจวางแผนอะไรเงี้ยเออเรื่องของการยืดหยุ่นนี่ก็สำคัญเนาะมันเป็นส่วนที่ทำให้ทีมเรารู้สึก มีอะไรก็คุยกับพี่ได้ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะดุพี่จะว่าเนาะ
อ่าครับ ครับ
อืมโอเคมากๆเลยนะคะอาสุดท้ายค่ะอยากให้น้ำพุช่วยฝากอะไรให้กับเพื่อนๆที่ฟังชานชาลาอุ่นใจของเรานิดหนึ่งว่าในภาวะแบบนี้เนาะหลายร้านก็อาจจะมีเรื่องยอดตกไม่รู้จะไปหายอดที่ไหนต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยฝาก
ครับ
กำลังใจให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ก็ คือเราอาจจะต้องเต็มที่กับลูกค้าทุกรายที่เข้า มาหาเราอะฮะคือ
อืม
พยายามเก็บแล้วเปลี่ยนเป็นยอดขายให้มากที่สุดหรือดูแลลูกค้าเราทุกเคสให้ดีที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าเราดูแลลูกค้าไม่ดี คู่แข่งของเราก็จะเอาไปดูแล
อืมช่วงนี้แข่งขันรุนแรงด้วยเนาะ
นะครับแล้วก็จะค่อยๆหายไป
อืม
ครับฉะนั้นเราก็งานเราเป็นงานบริการเราก็ มันเราบริการดีก่อนแล้วเดี๋ยวยอดขายมันจะตามมาแน่ๆ
อา
นะครับ
เอาเรื่องของให้ลูกค้าประทับใจในการบริการก่อนเนาะเขาอาจจะไม่ซื้อวันนี้แต่เขาก็จะจดจำ
ครับ
สิ่งดีๆที่เราเคยให้เนาะเวลาแบบลูกค้ามีความพร้อมก็จะนึกถึงเราก่อน
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคือทุกสาขาน่าจะเจอคือเคสลูกค้ามีปัญหาตัวเครื่องบ้างโปรโม
อืม อืม
เราจะเป็นที่ทุก
ชั่นบ้าง
อืม
เรื่อง
นะครับกลุ่มเนี้ยโอเควันเนี้ยเขายังไม่ซื้อของ
เพื่อให้ทุก generation อุ่นใจ
แต่ถ้าเราดูแลเขาดี
ยิ่งกว่าเดิม
ค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวถ้าเขายังอยู่กับเราเนี่ย สักวันหนึ่งมันต้องเกิดยอดขายกับเราแต่ถ้าวัน
AIS
อืม
นี้เขามีปัญหาแล้วเขาเข้ามาให้เราแก้ปัญหาให้เราดูแลเขาไม่ดีเราแก้ปัญหาไม่ได้
จ้ะ อืม
สุดท้ายเขาจะไปให้คู่แข่งเราดูแล
อืมจริงจริงอันนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยการตลาดเนี่ยปากต่อปากเนี่ยไปไกลมากเลยเนาะ เหมือนเราประทับใจที่นี่แล้วก็จะแนะนำญาติพี่น้องเราเนาะ
ใช่ครับมันเร็วครับ ครับ
อืมคือเหมือนดูแล
คือ
ดีหนึ่งคนเดี๋ยวเราได้ เขาเรียก FC เพิ่ม
อ่า ใช่ครับ
เนาะโอเค
อีกอย่างคืออย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ยอดขายแต่เราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เนี่ย มีคนที่มีความทุกข์น้อยลงแล้วอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วก็ตัวเราเองก็มีความสุขด้วยเราแก้ปัญหาให้คนได้หนึ่งคน
อ๋ออุ๊ยชอบคำนี้เออคือไม่ใช่ว่ามองว่าเราเหนื่อยขึ้นแต่เรารู้สึกแบบเราเหมือนได้ทำอะไรให้ลูกค้ารู้สึกดีแบบหายจากความทุกข์เนาะ
แบบเนี้ยฮะ
เออเหมือนเป็นการช่วยเหลือคนอื่น
อ่าใช่ครับ ครับ
เออเราก็รู้สึกดีกับงานของเราเหมือนเราเห็น คุณค่าของงานเรามากกว่าแค่การพูดแล้วก็ให้บริการเนาะมันมีอะไรที่ให้ความสุขเราได้มากกว่านั้น
ใช่ ใช่สุดท้ายมันก็จะกลับมาเป็นพลังให้เราทำงานของเราที่เรารักต่อไป
อืมโอ้โฮวันนี้ได้กำลังใจได้ข้อคิดดีๆนะคะหลายๆอย่างเลยเนาะก็ขอบคุณน้ำพุมากเลยนะคะที่มาแชร์
ครับผมยินดีครับ
สิ่งดีๆให้กับพี่แพรและก็เพื่อนๆฟังในรายการนะ
ครับผมยินดีเลยครับ
ค่ะถ้ายังไงโอกาสหน้าอาจจะมีโอกาสเชิญมาใน EP ต่อไปนะคะ
ได้ครับผม
จ้ะงั้นขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่แพนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชานชาลานะคะที่มีพลังบวกมากๆเลยค่ะ EP ต่อไปจะพาไปพบใครที่ไหนยังไงติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ